ทุกคนินแ้อังครับถ้ากินอิ่มแล้วผมมีของหวานให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับครับ Strawberry d e Fuku Lucky Ass แหม่ไม่เห็นมีใครเต้นเลยครั้งนี้ผมว่าเราจะร้องให้ทุกคนเต้นกันนะครับผมเอาไมเอาไหปอะไรหรออยากเห็นแบบฟิเซ่ดุ๊กติ๊กดุ๊กติ๊กอย่างเงี้ยไหนลองไหนลองดุ๊กติ๊กเราสักทุกไหมไหนลองเพลงอะไรดีโคโยตี้โคโยตี้โโ้ไหนลองผมอยากเห็นเหมือนกันทุกคนน่าจะดูผมเต้นมาเยอะแล้วครับอยากดูฟิเซ่เต้นมากนะครับผมโอเคโอเค ห้าหกเจ็ดแปดเคียทีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่คือบนรถยนตที่ินกับผู้คนมากมายทำไอยังไงทำไงอีกทีพัดโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพีเซ็กซี่ไหมครับอยู่คืโมนรถยนต์ีดินกับผู้คนมากมาย ป็นภาพที่น่ารักและหาได้ดูยากมากๆนะครับคุณยืนอยู่เวลาที่ควงมกันหมดเลยนะครับเมื่อกี้น่ารักมากค่ะน่ารักมากโอเคอันนี้อโอเคอันนี้ไปเกิดเช็คถามชิคก้าดนึงนะครับก็วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณทางครูฟู้ดแส